คุณหมอนุ้ยตามหมอนุ้ยเหรอคะ คุ้นไหมคะ ปกติหมอนุ้ยจะใส่แอปนะ
อะไร
<laughs>
อันนี้คือมีปัญหา
นี่ไงคนไข้จะไม่รู้ตัวเอง อันนี้ก็คือคนไข้เขา perception หมายความว่ามีการรับรู้ว่าหน้าเขาไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
ใช
คิด่ว่าหน้าตัวเองมีปัญหาส่วนอื่นไหม
ไม่มี
อ่ะใครดูหน้าหมอนุ้ยแล้วคิดว่าหมอนุ้ยมีปัญหาอะไรไหมคะ ลองพิมพ์มาสิ
ไหนมีใครอยากมีปัญหาไหม <laughs>
<laughs> นุ้ยบ้างเราเห็นนะ ไม่ได้แปลว่าเขากังวลนะคะ อะไรคะน่ารักค่ะคืออะไรหมอนุ้ยน่ารักเหรอ <laughs> เดี๋ยวหมอจะเฉลยนะเลิกคิ้วขึ้น อ่ะเอาคิ้วชนกันอ่ะยิ้มแรงๆอันนี้ฉีดโบท็อกไป ฉีดโบท็อกริ้วรอยส่วนบนไปเมื่อเดือนธันวาเนาะ
อืม
ใช่ไหมธันวาอ่ะลองยักคิ้ว อันนี้จะขยับไม่ได้นะคะแต่ก็เริ่มขยับได้ ก่อนหน้าที่จะฉีดเนี่ยหมอนุ้ยเป็นคนที่ใช้หน้าผากกับขมวดคิ้วเยอะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงขมวดคิ้วเห็นว่าร่องตรงนี้ลึกไปแล้วนะคะฉะนั้นการฉีดโบท็อกในเคสนี้ต้องฉีดแบบสม่ำเสมอไม่งั้นร่องสิบเอ็ดจะมานะคะ
ต้องสิบเอ็ดถ้ามีมีที่ท้องดีกว่า
<laughs> ตรงนี้นะคะถ้าถ้าเราแต่อย่างที่บอกนะจุดประสงค์เราฉีดโบท็อกเพื่อไม่ให้ขยับเท่าเดิมนะคะอันไหนลองยิ้มตีนกาหน่อยสิจริงๆมีนะแต่ยังเป็น fine line เป็นแบบว่าเป็นเส้นตื้นๆนะคะ ปัญหาหลักๆเลยอ่ะทุกคนมองไม่เห็นหรอ อย่ามาหลงหมอนุ้ยได้ไหม
อืม บอกแล้วว่าไม่มีปัญหา
เดี๋ยว <laughs> เนี่ยชัดมากไม่เห็นกันหรอ ปัญหาเนี่ยแล้วเนี่ยกำลังจะเป็นปัญหาใหญ่หมออ่ะฟังดีๆนะคะร่องแก้มของคนเราไม่ควรจะมาเชื่อมกับร่องน้ำหมากสองเส้นนี้เชื่อมกันเมื่อไหร่หน้าเราจะแก่ทันที
ยังไม่มีเนาะน้ำหมากอะไรหมากเหมิกอะไรไม่มี
นี่นี่ มา ลอง ลองยิ้มลองยิ้ม มันมาแล้วเห็นไหม
ไหน
<laughs> มันมาแล้วร่องน้ำหมากหมอนุ้ยฉีดไปประมาณหนึ่งซีซีพร้อมกับโบท็อกนะคะแต่ตำแหน่งที่หมอปักให้หมอนุ้ยจะเป็นตรงนี้ เพื่อดึง ดึงร่องร่องใต้ตากับร่องแก้มขึ้นไป
มีคนบอกดั้งดั้งไม่มี ดั้งไม่มีเนี่ยแค่นี้
<laughs> เอ้ยไหนไหน ไหนหันข้างเลย
ดั้ง
เออ ก็ยังมีอยู่นะคะตาตาไม่ไหลมารวมกัน
อะไรนะ
ดั้งยังมีอยู่นี่ไงยังมองเห็นตาข้างเดียวถ้ามองเห็นตาสองข้างแสดงว่าดั้งแบนจริง นี่เห็นไหมด้านข้างเห็นแล้วไหมว่าร่องแก้มกับร่องร่องน้ำหมากมาเชื่อมกันแล้วนะคะดังนั้นพรุ่งนี้ไปฉีดคางนะคะจริงๆในคลาส
คางบุ๋ม เอ้ย แก้มบุ๋ม
จริงๆในคลาสพรุ่งนี้จะมีการฉีดปากกับฉีดคางนะคะแต่หมอจะบอกอาจารย์ว่าหมอนุ้ยจะไม่ฉีดปากก็เลยว่าเดี๋ยวจะดึงหน้าด้านข้างขึ้นนะคะเพื่อยืดร่องน้ำหมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร่องแก้มกับร่องน้ำหมากมาเชื่อมกันแล้วนะคะ